สวัสดีครับ こんにちは วันนี้มาพบกับผม เช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่คนไทยควรรู้เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนน่าจะเคยได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวหรือว่าไปสัมผัสกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่น โดยเฉพาะการไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นความฝันสักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเองหรือคนไทยหลายๆคน เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม รวมถึงอาหารอร่อย วัฒนธรรมที่น่าดึงดูด แต่มีหลายอย่างที่คนไทยหรือว่าคนต่างชาตินั้นยังเข้าถึงประเทศญี่ปุ่นยังไม่ถ่องแท้ สิ่งแรกคือ คนญี่ปุ่นนั้นเป็นคนที่มีความทุ่มเทและตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างมาก ความขยันอดทนนั้นถือว่าเป็นสิ่งพื้นฐานที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต คนญี่ปุ่นโดยเฉพาะคนที่อยู่ช่วงในวัยทำงานนั้นมีความขยันอดทนเป็นอย่างมากในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าทุ่มเทให้กับงาน บางคนทำงานหนักตั้งแต่เช้าจนถึงมืดถึงค่ำเพื่อเพียงต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ซึ่งบางคนนั้นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คิด ทำให้อัตราส่วนคนญี่ปุ่นที่ล้มเหลวในการทำงานหรือในหน้าที่การงานเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง โดยเฉพาะการเลือกฆ่าตัวตาย เราจะทราบว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นมีอัตราส่วนคนที่ฆ่าตัวตายสูงเป็นอันดับสองของโลก เพราะความกดดันในที่ทำงาน รวมถึงความกดดันในสังคมที่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน คนวัยหนุ่มสาวนั้นหมกมุ่นกับการทำงานเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะการทำงานจนไม่มีเวลาให้ความสุขกับตัวเอง จนถึงขั้นไม่ได้คิดที่จะมีครอบครัว ไม่คิดที่จะสร้างครอบครัว เพราะว่าทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ทำให้คนญี่ปุ่นจำนวนมากแบบชีวิตนั้นไม่ได้ดีเท่าที่ควร บางครั้งเราเองอาจจะคิดว่าแบบประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่ว่าประชาชนน่าจะมีความสุข มีความแบบชีวิตที่อิสระ ชีวิตที่เลือกได้หรือว่าชีวิตแบบที่น่าอิจฉา แต่ความเป็นจริงมันตรงกันข้ามครับ ตรงกันข้ามเยอะ และอย่างอย่างอย่างที่สองคือ คนญี่ปุ่นนั้น โดยเฉพาะเด็กนักเรียน ให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการศึกษาภาคบังคับ แน่นอนครับว่าเรื่องการระบบการศึกษาเป็นสิ่งที่ทุกประเทศนั้นให้ความสนใจเท่าเทียมกัน ประเทศไทยเองก็ถือว่าให้ความสำคัญกับระบบการศึกษาเป็นอย่างมาก แต่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศที่ว่ามีอัตราส่วนในการแข่งขันสูง ทำให้เด็กประถม หรือว่าเด็กมัธยมนั้น ทุ่มเทกับการเรียน เป็นพิเศษคือการหลังเลิกเรียนก็ต้องไปกวดวิชา กวดวิชาเพื่อให้ตัวเองได้เข้าโรงเรียนดีๆ ให้ตัวเองได้เรียนมหาลัยดีๆ เพื่อจบมาจะได้มีสถานการศึกษารองรับ หรือว่ามีงานที่ดีรองรับ เพราะว่าถ้าคุณมีโปรไฟล์ที่ดีว่าจบจากสถาบันที่คนให้ความนิยมคุณก็จะได้รับงานที่ดีหรือว่าโอกาสที่ดีเข้ามา แต่ว่าถ้าคุณจบในสถาบันที่ไม่ได้เป็นการยอมรับ ไม่ให้เป็นที่ยอมรับนั้น คุณก็จะไม่มีทางเลือกในชีวิตมาก และการและการทำงานนั้นของคนญี่ปุ่นสำคัญมากคือ ถ้าคุณเลือกที่จะทำงานในบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้ว การที่จะตัดสินใจลาออกหรือว่าจะเปลี่ยนงานถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากในประเทศญี่ปุ่น คือว่าถ้าคุณตัดสินใจลาออกจากบริษัทหรือที่ทำงานแล้วนั้น จะทำให้ประวัติงานของคุณเสีย ซึ่งจะทำให้กระทบต่อการไปสมัครงานที่อื่น เพราะเขาจะพิจารณาคุณสมบัติของคุณว่าคุณเคยมีประวัติการทำงานเป็นอย่างไร ถ้าคุณลาออกจากบริษัทนี้แล้วคุณไปบริษัทอื่น นั้นถือว่าคุณนั้นทำผิดพลาดครับ ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยคือเราทำงานไปเราลาออกเราไปหางานใหม่ก็ถือว่าไม่เป็นไร ก็ถือว่าลาออกแล้วก็คือจบ เราก็ไปหางานใหม่ งานนี้ไม่ใช่เราก็ลาออกก็ไม่มีอะไร แต่ประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ครับ การตัดสินใจลาออกหรือการตัดสินใจเปลี่ยนที่ทำงานถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และเป็นปัญหาที่สำคัญเป็นอย่างมาก อย่าง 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 อย่างที่สาม อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ซึ่งหนึ่ง สองข้อแรกถือว่าเป็นเรื่องแบบค่อนข้างที่จะลบๆไปสักนิดนึง เรื่องนี้เป็นเรื่องดีก็คือคนญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญกับประเทศไทยหรือคนไทยเป็นอย่างมาก แน่นอนครับว่าคนญี่ปุ่นหลายคนชื่นชอบประเทศไทย ชอบอาหารชอบประเพณีชอบสถานที่ท่องเที่ยว จนมี นักท่องเที่ยวหรือว่า คนดังยูทูบเบอร์นักทำคอนเทนต์ชาวญี่ปุ่นหลายคน เลือกที่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศไทยรีวิวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยรีวิวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆที่เป็นแบบของไทยๆคนญี่ปุ่นเขาจะหลงใหลเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมีคนญี่ปุ่นหลายคนหรือว่านักศึกษาญี่ปุ่นบางคนถึงขั้น ลงทุนที่จะเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะได้ทำงานกับคนไทยหรือว่าได้มีโอกาสมาสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่ามาทำงานที่ประเทศไทย เพราะว่า ผมขอ เล่าอีกนิดนึงคือว่า คนญี่ปุ่นหลายคนที่ อยู่ ในวัยทำงานหรือวัยหนุ่มสาวนั้นหลายคน เป็นมนุษย์เงินเดือน แต่ชีวิตมนุษย์เงินเดือนในประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นอะไรที่ไม่ได้น่าแบบ ภูมิใจสักเท่าไหร่คือว่า ทั้งชีวิตตั้งแต่ เราทำงาน วัยหนุ่มวัยสาวจนกระถึงขั้นเราเกษียณ ชีวิตคนญี่ปุ่นบางคนนั้นไม่มีอะไรเลยครับ คือว่า บางคนทำงานจนอายุห้าสิบ หกสิบ ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองบางคนยังไม่มีความมั่นคงเป็นของตัวเอง คือแบบไม่มีอะไรเลยคือทั้งชีวิตอยู่กับงานจนลืมแบบคำนึงถึงว่าชีวิตของตัวเองต้องสร้างความมั่นคงนั่นหมายความว่าชีวิตคนญี่ปุ่นนั้น ในยุคปัจจุบันนี้มนุษย์เงินเดือน ไม่ได้ให้ความมั่นคงกับชีวิตของคนญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ ทำให้คนญี่ปุ่นบางคนนั้น เลือกที่จะมา ทำงานในประเทศไทยและสร้างเนื้อสร้างตัวในประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นโอกาสของ คนญี่ปุ่นที่จะมามีธุรกิจบางคนเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นบางคนเปิดสถาบันการศึกษา โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่น บางคนเปิดสถานที่ท่องเที่ยวเปิดธุรกิจรีสอร์ทเปิดอะไรต่างๆนานา มีคนญี่ปุ่นจำนวนมากครับที่ว่ามาเติบโตในประเทศไทย เพราะว่า เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นเขาไม่เคยได้รับโอกาสแบบนี้แต่ประเทศไทยนั้นเหมือนกับ เป็นสิ่งที่ให้โอกาส กับเขา สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับและอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ